นาฟน้องสาวแพทณปภา ชี้แจงเพิ่งรู้อาร์ตพศุตม์มีแฟนแล้ว จากกรณีกระแสจิ้นกันหนักแถมยังเชียร์อีก หลังจากที่เห็นโมเมนต์นาฟหลานสาวของแพทโพสต์ร่วมเฟรมกับอาร์ตพศุตม์ขณะที่ล่าสุดโซเชียลมีการแชร์ภาพแฟนสาวตัวจริงของอาร์ตโดยทั้งคู่นั้นคบหากันมานานกว่า หก ปีแล้ว ใครที่เคยดูเวลาที่อาร์ตไลฟ์ที่ร้านคุณชายหมูกรอบ หรือว่าเป็นลูกค้าที่หน้าร้านอยู่แล้ว จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยื่นสับหมูกรอบให้ลูกค้าอย่างคล่องแคล่วขยันมาก ก็คนนี้ละจ้าที่เป็นแฟนสาว สวยแซ่บไม่แพ้คนในวงการบันเทิง ขณะที่มีกระแสพูดถึงแฟนตัวจริงของอาร์ตออกมา อย่างไรก็ตามพบว่านาฟหลานสาวแพทณปภาเองก็ได้ออกมาโพสต์คลิปชี้แจงว่า ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้ว ส่วนตัวชื่นชอบพี่อาร์ตมาก ด้วยความที่เขาเป็นคนหล่อ take care ดี นิสัยดี ได้เจอเขาตั้งแต่ สิบ ขวบ อย่างที่บอกไป กลับมาเจอเขาอีกทีทริปอิตาลี ได้ไปทำงานร่วมกันของดรจิลเลยได้กลับมาเจอกันอีก ไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงที่ไปกับเขาคือแฟน เพราะหนูไปสืบมาเขาบอกเป็นผู้จัดการ ก็เพิ่งมารู้วันนี้ที่พี่ๆแท็กแฟนเขา และมีรูปแฟนพี่เขาออกมาในโซเชียล งานนี้นับยังได้ยกมือไหว้บอกว่าต้องขอโทษพี่ๆทุกคน ที่เจอกับผลกระทบมีผลเสียกับข่าวนี้ไปด้วย ส่วนตัวยังรักและเคารพพี่อาร์ตเหมือนเดิม เพราะรู้จักกันมานาน เหมือนเป็นพี่ชายของนับคนหนึ่ง
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นับจะมาชี้แจงเรื่องของนับกับพี่อาร์ตนะคะ ซึ่งนับอ่านทุกคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วค่ะ คือนับเนี่ยส่วนตัวเลยคือชื่นชอบพี่อาร์ตมากๆ ด้วยความที่เขาเป็นคนหล่อ take care ดี นิสัยดี ก็เคยเจอเขาตอนเด็กก็คือตอนสิบขวบอย่างที่ให้สัมภาษณ์กับพี่ๆทุกคนไป แล้วก็กลับมาเจอเขาอีกทีคือได้มาร่วมงานกันก็คือทริปอิตาลีก็คือเป็นงานของดรจิลนับเนี่ยเป็นตัวแทนของดรจิลส่วนพี่อาร์ตเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของดรจิลก็คือเรียกได้ว่าเราได้ทำงานร่วมกันก็เลยได้กลับมาเจอกันอีก ไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงที่ไปกับเขาอ่ะคือแฟน เพราะว่าหนูไปสืบๆมาก็คือเขาบอกว่าเป็นผู้จัดการ หนูว่าเพิ่งมารู้วันนี้พร้อมกับที่พี่ๆแท็กแฟนเขาแล้วก็มีรูปแฟนเขาออกมาจากโซเชียล หนูว่าทุกครั้งที่หนูทำคอนเทนต์อะไรกับพี่อาร์ตหนูจะเออพี่น้องขออันนี้นะ น้องฝากอันนี้ด้วยนะ แล้วก็ตั้งแต่อิตาลีจนกลับมาเนี่ย หนูอะเจอเขาแค่สามรอบ รอบแรกก็คืออิตาลี รอบสองคือในกองดรจิลที่ทำงานร่วมกัน รอบสามคืองานเพชรล่าสุดที่ไป ซึ่งงานล่าสุดที่ไปเนี่ยต้องขอชี้แจงอย่างนี้ว่าหนูไม่ได้ไปในฐานะคนเดินแบบ อินฟู ดารา แต่หนูไปฐานะที่หนูรู้จักคุณกุ๊กไก่ก็คือเจ้าของวันเกิด เพราะว่าพี่ไก่เนี่ยเป็นน้องสาวของพี่กุ้ง หนูรู้จักพ่อแม่น้องสาวเขารู้จักทั้งบ้าน แล้วทีเนี้ยคือ organize เป็นคนไปดีลงานแทนพี่ไก่ หนูก็ไม่ทราบว่าพี่อาร์ตจะมา ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนหรือว่าคนรอบข้างที่มีผลกระทบหรือมีผลเสียกับข่าวนี้ไปด้วยก็คือข่าวอะเนอะมันก็อาจจะมีหัวข่าวที่พาดหัวรุนแรงหน่อย ส่วนตัวนับก็ยังรักแล้วก็เคารพพี่อาร์ตเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ารู้จักกันมานานพี่เขาก็เหมือนเป็นพี่ชายของนาฟคนหนึ่ง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ